ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถไถเอ้รถไถรถไถรถไถ เออรถไถอีสมรถไถอีสมพี่น้อง <laughs> โอ้ยเบิดแล้วเนาะบวกปลาข่อยบัดนี้ มาแล้วครับรถไถเกลี่ยแล้วนะครับ ทางเข้าทางออก ห้องซ้อมดนตรีเฮานะครับ หลังจากที่เรา มองบวกมาหลายวันนะครับ มองบวกก็คือบวกน้ำบวกขี้ตมครับพี่น้องโอ้ นี่แหละน้ำมูนี่น่ะสิมาถมมานี่ให้มันขึ้น ให้บ่ให้เป็นห่วงน้ำเอาเจาะแอะแจ๊ะแน่นี่ สวัสดีครับ เนี่ยหากินข้าวสากมาแต่ไส
โอ้ยมาแตะบ้านต้องไปหาเก็บเห็ดเมียเอเลย
บ่ได้บ่เฮ็ดอ่ะ
ได้อยู่แล้วมันว่าแล้วบัดเนี่ย
ไปตั้งแต่มื้อบุญข้าวสากคุณน่ะ
ตะกอนตอนที่3พุ่นน่ะ
ก่อนบุญข้าวสากอีก
แม่นตอนที่3เลย พอดีน้องฟ้ามันไปงานว่านก็เลย
จังว่าเห็นมิดซีรีอยู่คือว่าสิให้พ่อขับรถไปให้คือยังบ่เห็นวางเด้อ
มันขับไปเองตัวล่ะ
บ่ว่าเก่งแท้ว่า
ขับได้อยู่ขับได้อยู่
เออ งานอยู่ไสอยู่
อยู่หน้าวัง
อำเภอนาวัง
อำเภอหน้าวังเลย
งานของอำเภอเลยบ่
งานของอำเภอ
โอ้
งานประจำปีทุกปีนะ
ครับครับ
และอีกงานหนึ่งพุ่นละ30งานเกษียณ
30
30สิฮอดเนี่ย
อยู่ไส
อยู่โรงแรมนันทพร นันทพงศ์บ่
นันทพงศ์หนองบัว
หนองบัวสี่แยกไฟแดง
งานเกษียณเลย
งานเกษียณนะผอ
ครับ
โรงพยาบาลเพิ่นมันบอกตอนนั้นล่ะก็เลยเหลืออีกงานหนึงนี่ล่ะเหลืองานนี่ล่ะ
วันที่30ป่ะเด้
แม่น30กันยา
ยามแลงหรือยามเว้น
ยาม6เริ่ม6โมงแลงนี่ล่ะ
อ๋อเริ่ม6โมงเย็นครับ
จัดในโรงแรม
เอาใครอยู่ดอกมีงานเรื่อย
โอ้มีเรื่อยแต่ นั่นแหละ
ๆหรือว่าหายไปไสตีบ่เห็นหน้าจักเทื่อแหม่
ไปเก็บเห็ดประเทศใส่ถุงไว้เก็บมาได้น้อยหนึงมุนๆจะสิแกงซุม่วให้ยายแกงได้บ่ได้ มันไหวแล้วแหม่
ต้มมาแล้วบ่เนี่ย
บ่ อยู่ในนั่นล่ะอยู่ในรถนั่นล่ะ แล้วไป
เอามาล้างแล้วก็ต้มไว้ตัวต้มใส่นี่ไว้
บ่มันแล่นมันบ่หลายแหม่ก็มันจะจักถ้วยเนี่ยคันแกงแล้ว
ครับ
สิผู้ใดแกงให้ยาย
ฟ้าท้องฟ้านี่คืองามแต่เบิ่งแน่ข้างเทิงพุ่นแหม่
ฝนสิมาตอนนี้
พุ่นแหม่พุ่นแหม่อันขี้ฟ้าพุ่นแหม่ โอ้เป็นสีลุงอย่างดีเลยพี่น้องพวกเนี้ย ยังว่าหายไปไสคือบ่เห็นแม่ปานหลายมื้อแล้วว่าซั่นน่ะบ่เห็นเขามาหลายมื้อแล้ว
เช้าบ่าย แล้วคนก็หลาย มันออกตะกอนช่วงวันที่6ที่7พุ่นล่ะมันโอ้ เห็นหน้าขาวเห็นหน้าแหล่โอ้ยบ้านอื่นมันรถซ้ำพี่ล่ะ
แล้วก็ไปบ้านมามื้อนึงล่ะไปบุญข้าวสาก มื้อบุญข้าวสาก
มันเป็นบุญ
แม่น
เป็นบุญใหญ่เนาะ พ่อแม่บ่ได้กินแล้วบ่เห็น
นี่ล่ะมื้อหมู่วานนี่ยังบอกว่าอัน บอกซ้ออยู่หมู่บ้านแล้วว่าพ่อโอ้ยเอาหินคุกมาลงให้จักรถแนวสักมั่งนี่
มันยางยาก
เออมื้อนี้เราเลยจัดให้ มันยางยากแล้วก็มันเป็นขี้ตมพร้อมแม้รถสิเข้าสิออกก็โอ้ยเป็นขี้ตม
จอดแล้วมันล่มหมดเลยน่ะยามรถ
ล่มแล้ว ที่จริงแล้วน่าจะเทปูนดีๆแล้วก็เฮ็ดหม่องระบายน้ำนี่แหมจังหม่องอ้อจอแอะแจ๊ะจังซี่แหม
ขังอ่ะ
มันน้ำขังนะ
คนมันขัง ต้องเฮ็ดค่อยลงไปทางลาดเราค่อยไปทางพุ่นมันไหลออกไปพุ่น
แม่น ให้มันค่อยลงข้างๆก็ได้พุ่นน่ะลงข้างๆแล้วก็เอาน้ำออกงานหน้าไปพุ่นน่ะ
คือว่านั่นออกมาไปส่งแม่ก่อนได้วะ ก็สิซ้อมแล้วโอ้ย
บ่อยู่เบิ่งซ้อมกันติ
ก็สิบ่ซ้อมนี่บ่
ซ้อมนี่ล่ะ
โอ้ยมันแคบกัน
ซ้อมทางในแล้วก็จะมาซ้อมเวทีนี่แหล้ว
จังหวะมันโดน
เห็นรูปแบบเวทีไปงามบ่ เวทีเฮาแหมเวทีวงสอง
อันนี้บ่
เออวงสองแหม
เห็นแล้ว
ในรูปแหมที่เพิ่น
เห็นในรูปเห็นแล้ว
ที่เพิ่นโพสต์ออกไปน่ะโอ้ยงามนี่พี่น้อง เนี่ยเพิ่นกำลังใส่อันนี้ฉากมื้อนี้จอ LED จอ LED มาส่งรถพ่วงหนึ่งมื้อนี้ เฉพาะจอ LED เด้นี่เพิ่นกำลังใส่ตัวนี้แล้วก็สิขึ้นจอ LED บัดนี้
อันเป็นตัวนั้นมันบ่วงสอง
ใส่
ตัวนี้
อันนั้นของวงหนึ่งตัวนั้น นี่ของวงสองเฮา
วงสองเฮ็ดช่วงนี้แหละ
วงหนึ่งเพิ่นสิย้ายออกวันที่ 7 เอ้ยวันที่ 17 17ย้ายไปสนามกีฬาเด้บัดนี้ก็สิย้ายวงสองของเฮานี่เข้าไปไว้ในโดม
มันสิได้ 19 ว่า
แม่น 19น่ะคือเฮาใส่เวทีนี่นะครับพี่น้อง เวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่ 19อีหยังบ่คักใจติยาย ตินึกว่า <laughs> ไปเอาเก้าอี้มานั่งเบิ่งเลยบ่ป๊าด มาแล้วครับพี่น้อง รถไถครับ รถไถมาเกียร์แล้วนะครับ โอ้ ขอบคุณซ้อนุชขอบคุณบอสโจนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ทีมงานของเรานะครับ จะได้เข้าห้องไปซ่อมแบบว่าต้องเหยียบน้ำเหยียบขี้ตมอีกแล้วนะครับ ก็สิมีแน่สำหรับช่วงที่ฝนตกนะฮะต่อไปมันก็สิดินก็สิแน่นขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องบัดนี้ แล้วปีนี้นะน้องฟ้าสิขับรถไปเองนี่เฮ็ดจังได
ก็บ่แน่เพราะว่าพออาจคันขับได้อาจสิมา
ที่จริงมันก็ขับได้ดอกแต่ว่าอยากให้ไปเฮ็ดใบขับขี่เฮ็ดบ่ทันได้เด้18 ปีให้เหรอ
16จ้า17
แต่ว่าเขาให้18 ปีเริ่มเฮ็ดได้
ปี
แต่คันบ่มีใบขับขี่ก็บ่แนะนำดอกบ่อยากให้ขับดอกคันบ่มีใบขับขี่เวลาเป็นหยังมามันยาก
แม่น่ะล่ะมันยากแล้วก็เดี๋ยวถ้าอดนอนเบิ่งก่อนแต่ว่างานมันก็บ่ใครต่อเนื่องปานใดดอกคัน
ให้พ่อใหญ่อุ้มมาขับคือเก่า
ก็จังอาจจะให้หลานมาขับเป็นจังได ให้หลานมาขับให้ครับเลี้ยงหลานให้เขากันแล้ว มันบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานอยู่หั่นหลานเลี้ยงหลาน
นะครับแม่ปานแม่ของน้องฟ้าใส ครับ มาเบิ่งรถไถนำกันครับพี่น้อง มาเบิ่งรถไถนำกันครับ โอ้ย แต่ก่อนก็มีรถไถไปไถนานี่ หาแล่นดมควันนี่นี่
ห่วย
ดมควันบ่ ไปดมควัน
บ่ บ่ไปดมควัน เอาไปตบมือ
สวัสดีลูกสาว ป๊าด ทนลอยไปผู้เดียวเฉยว่ะ
มันยาก
เป็นหยัง ยากอิหยังก็ไปส่งแม่คราวเดียว คันบ่ไปส่ง เดี๋ยวพ่อไปส่งก็ได้ ไปซ่อมรถไป เดี๋ยวพ่อไปส่งให้ก็ได้ไป ฮะ ซ่อมไปเลย ซ่อมแล้วไปนี่
ซ่อมแล้วรอบนึงค่ะ
ไปจังไหนหมู่บ้านเนี่ย ไปผู้เดียวเลยบ่ ป๊าด คือขับรถเก่งแท้
เอามัน พ่อมันบ่ได้ออกทางใหญ่ปานนั้น
ฮะ
มันบ่มี
เอาบ่ออกทางใหญ่เด้ ก็สิออกทางใหญ่ ไปเส้นไหน
มันได้ตรงอย่างเดียวค่ะ
ไปเส้นใด
ภูเวียงค่ะ
ก็นั่นแหล้ว
ตรงอย่างเดียวเลยพ่อ
ก็ทางใหญ่ตัวล่ะ
ออกสิบ่เลือกละจับได้โลด
ว่าออกจากนี่มันก็ทางใหญ่คือกันตัวล่ะ ฮอดขอนแก่นมีแต่ทางใหญ่ มีแต่ทางแปดเลนนี่นะ
ละขี่ได้ละเก่งแล้ว
ว่า เออ เก่งแล้วก็ไปเฮ็ดใบขับขี่ไว้บัดนี้ ถ้าขับเก่งแล้วก็ไปเฮ็ดใบขับขี่
ปีหน้าเฮ็ดแท้
ปีหน้าจะเฮ็ดได้แม่นบ่
บ่ต้องดราม่าเด้อ
ไปส่งแม่ไป
ไปส่งแม่ก่อนค่ะ
ไป นี่ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง พามาเบิ่งรถไถ เอาฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ขอบคุณบอสโจ ขอบคุณซ้อนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ